เตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้มาเจอกับผมโจ๊กคุงในช่องโจ๊กจะแตกนะครับแหมก็ มาวันนี้มาเล่นไอเกมโจรสลัดชายนะเออวันนี้มาทุนเยอะนิดนึงครับมาทุนห้าร้อยบาทนะครับนะก็ เดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าวันนี้จะเดิน bet เป็นยังไงนะครับนะวิธีการสไตล์นะครับนะแล้วก็ยังไงก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วย ก็แล้วกันนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้มาเดิน bet หนักๆโหดๆให้ดูนะครับวันนี้เริ่มต้นที่สิบบาทก่อนเลยครับเปิดไปอย่าให้เสียวครับ จัดไปที่ สิบเปิดก่อนแล้วกันนะ <laughs> เช็คไลน์ก่อนนะเช็คความพร้อมก่อน เออ ขึ้น bet เมื่อพร้อมนะอย่างที่บอกกันไปครับ ยาวๆครับ เออพอได้ลุ้นได้ เสียวๆอยู่นะ อืม เออมามันก็เงียบๆวะ มันก็เงียบๆอยู่วะ อ่าอ้าว scatter หล่นไหมจังหวะนี้เอาเหมือนจะเลยไปเมื่อกี้แล้วก็เลยไปเลยครับโอ้โห กระจายร้ายเกิน นะอ่าดอกนี้ได้คืนมานิดหน่อยครับ ไม่เข็ดเลยครับไปกันต่อที่สามสิบหมุนครับ เออดาววายมาดอกนี้สวย อ่ามาต่อแหลมเลยคูณสามแล้วไม่หล่นคูณ สามไม่ครับหล่นแค่นี้นะ อย่าไปเออสวยงามพระรามแปดจริงๆจังหวะนี้เอาหล่นต่อมาสวยไหลไปเปล่าเออตัวแพงมาเรียบร้อยครับแม่น่ารักจริงๆเลยครับมาต่ออีกไหมดอกนี้บวกไปสองร้อยกว่าอ้าวฮัลโหล ฮัลโหล ได้เรื่องเออได้เล่นได้แล้วแต่บ้านเล็กได้เล่น เออแต่บ้านเล็กได้เล่นเดี๋ยวขึ้น bet ดีกว่าครับ เอาไปที่ยี่สิบเลยครับแม่แล้วเดี๋ยว ปั่นยาวๆไปครับ ตั้งไว้เลยครับสามสิบนะเออขี้เกียจมานั่งหมุนนะ ยาวๆไปครับ อืมดอกนี้สวยครับ เอาโอเคหล่นมานั่นแหละสวยงามไหลต่อเปล่ามาสี่สิบเก้าบาทครับ อ่ะยังได้อยู่เว้ย ยาวๆไปครับไม่ต้องรีบร้อนเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากครับ หล่นๆแบบนี้ก็ ทรงๆดีอยู่นะ scatter ไปมาเดี๋ยวว่า scatter เข้าครับไม่เข้าฮะ เออ มายาวๆไป เหมือนจะลูดๆหน่อยนะตอนนี้นะ เหมือนจะลูดๆหน่อยนะ อ่า เฮ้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 โจ๊กจะแตก keyword ที่หนึ่ง ไปกันต่อครับแม่ เนี่ยแอบแอบเงียบๆนะไม่พูดอะไรนะเออใครดูอยู่ก็นะครับจดให้ดีนะครับจดให้ดีตามไม่ทันนะครับ จะพูดตอนไหนไม่รู้นะครับ เอ้าหล่นมาดอกนี้สวยครับ เอาดอกที่สองยังไงไหลต่อเอาโอ้โหเดี๋ยวเป็นเคแล้วมึงรู้เรื่องครับ เอออ่ะยังได้อยู่นะเออดอกนี้มาแหลมเลยครับ ล้างหน้าไปหนึ่งทีแต่ก็ไม่ต่อให้ครับ อือเอาดอกนี้มาสวยอ่ะได้กำไรนิดนึงโอ้โหมาไม่ เออ อ่ะยาวๆไป ยี่สิบบาทเราก็พออยู่ได้ครับ นี้เดินโหดนะเดินมาสิบยี่สิบเลยครับ ดูลายแล้วก็ หมุนดูลายสิบรอบแล้วก็โอเคนะดูไม่น่าเกลียดนะครับดู คิดว่าน่าจะมี scatter เข้านะน่าจะ เราหมุนไปสิบอันนี้สี่สิบแล้วใช่ไหมสี่สิบแล้วก็อีกอีก อีกสามสิบแล้วกันนะเออ คิดว่า scatter น่าจะเข้าเดี๋ยวค่อยขึ้นขึ้น bet นะครับ นี่ก็ปั่นไปเรื่อยๆก่อนเอาดอกนี้มายังไงเออสวยงามคูณห้าไปแล้วพี่น้องจ๋าเอามาแตกเต็มสวยเลยครับหูย ดอกนี้บอกเลยว่าหรูเรื่องครับหรูเรื่องกระเบื้องราวครับแม่บวกมาหมื่นสองครับจัดไปครับ วันนี้เรามาสายวูวามครับ ระบบหมื่นหนึ่งแล้วเราก็เดินไปที่สี่ร้อยเลย รอไร จัดไป สามสิบเปิด โอ้ เอาหมดนี่พอดีครับแต่คิดว่าสามสิบเปิดนี้น่าจะเข้านะ แต่ไม่รู้ตอนไหนครับเอาหล่นไหมจังหวะนี้เอามาแล้วมันส่งสัญญาณเตือนมาแต่ยังไม่เข้าครับแม่งเฮ้ย เออ keyword ที่สองนะครับโจ๊กจะแตกนะฮะ อย่าลืมจดกันด้วยนะกี่รอบแล้วนะครับ ดอกมานี่หล่นมาดอกนี้เกือบจะดีนะแต่ว่ายังเงียบอยู่นะครับ เออกินเงินกูไปเรื่อยๆแล้วได้สัว อ่าได้มาคืนมานิดหน่อยครับสี่ร้อยร้อยหกสิบไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยพอขึ้น bet สี่ร้อยแล้วทำไมไม่ค่อยตกคูณเลยว่าเออดอกนี้ได้มาพันหนึ่งสวยอยู่ เนี่ยอยากได้พวกช่องคูณสองคูณสามมาไหลขึ้นไปบ้างดิ โอ้นายไม่ให้เราเลยอ่ะนายใจร้ายว่ะ เออวายดอกนี้สวยมาพันสามขอต่ออีกทีไม่ได้วะ โอ้แม่งจะร้าวอ่ะ อืม อ่ะใกล้แล้วครับ โอ้โห ใกล้แล้วครับใกล้จะหมดแล้วครับกูเนี่ย โอ้โห เอาเว้ยอ่ะ น่าจะ ไม่ น่าจะรอบหน้าหรือเปล่าสามสิบรอบหน้าหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราดูยาวๆครับ อืม ก็ว่ากันไปนะ ยังพอมีทุนอยู่นะครับ โอ้โหอ่ะดอกนี้คือมานิดนึงครับ สวยอยู่นะ เออสวยอยู่นะแปลว่าไม่สวยครับอีเวน อ่า อือหือ โอ้โหไปแล้วโอ้โหกูได้หมุนสิบรอบสุดท้ายจริงๆด้วยครับ อือหือ อ่ะไปสิบรอบสุดท้ายครับแม่ไม่ได้ก็ต้องเลิกแล้วแล้วลักษณะนี้น่าจะไม่ไหวครับ นะ อ่ะได้คืนมาอยู่นิดหน่อย เจ็ดรอบแล้วนะเฮ้ย เจ็ดปีไม่ดีขึ้นเลยเออดอกนี้สวยคิวต่อมาเออน่าเลยครับรออยู่จังหวะนี้ยังไงไหลเปล่าเออนี่กูรอจังหวะนี้อยู่แม่ไหลๆไปเลยลูกพ่อเออคูณห้ามาอีกบวกคืนมาอีก สามพันสี่ร้อย ครับยังต่อลมหายใจได้ครับ เปิดนี้ถือว่าได้เรื่องอยู่นะ ยังเงียบๆอยู่ว่ะ เอออ่ะ แหมมีหล่นให้เลยเว้ย เปิดสุดท้ายอือ scatter ยังไงเอาได้ลุ้นเว้ยตึกตึกตึกโอ้โหเอามาวายต่อยังไงขอขอขอได้เปล่าเออเรียบร้อยเข้าแล้วครับ scatter free game เข้าแล้วครับ โอ้บอกแล้วว่ามันต้องมามันจะครบร้อยรอบอยู่แล้วมันจะไม่มาได้ยังไง ขึ้น bet มาทานพอดีครับ จัดไปครับดูครับสิบเปิดจะได้เท่าไหร่นะกับ bet สี่ร้อยครับ ดอกแรกมาก่อนครับเออคูณหกไปแล้วโอ้รอจังหวะไหลอะคูณสิบห้านะมึงเอ้ย สนอนแน่อืมมาฮะเปิดสุดท้ายแต่ก็โอเคนะอันนี้ก็ถ้าถ้าได้จบอันนี้ก็ถ้ารูดอันนี้ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะก็โอเคนะได้แล้วนะ กำไรแล้วครับไม่ต้องคิดเยอะนะ คิวมาดอกนี้สวย เออโอเคต่อมาล้างไว้หนึ่งทีขอสวยๆนะเอาเอาเอาเออนั่นแหละอะไรก็ได้จังหวะนี้เออมาดอกแพงมาโอ้โหนี่รอจังหวะนี้อยู่คูณสิบห้าแล้วไหลต่อมันต้องอย่างนี้เด้เออในจังหวะเข้ามันจะเป็นอย่างนี้ครับโจรสลัดครับ โอ้มันแตกดีเหลือเกินนะจังหวะมันเข้านี่มันจ่ายหนักนะเป็นเล่นไปนะครับเออเอาเรื่องครับโจรสลัดจังหวะแตกๆเนี่ยเอาเรื่องครับนี่บอกเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ครับไหลมาอีกทีนึงสวยขอคูณสิบห้า หยุดแค่นี้นะครับทุกคนโอ้ยรอจังหวะนี้อยู่นะเดินเบ็ดวู่วามไปแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับดอกนี้ครับโอเคครับผมก็ ต้องจบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับนะกำไรแล้วครับไม่รู้จะพูดยังไงนะดอกนี้ก็เปิดมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็กำไรเน้นๆไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวพูด keyword ครั้งสุดท้ายนะครับนะโจ๊กจะแตกนะครับยังไงใครที่ติดตามดูจนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปตอบคำถามในกลุ่มด้วยนะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ในลิงก์ด้านล่างนะครับส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็อย่าลืมไปรับเครดิตฟรีแล้วก็ติดตามช่วงเวลาอั่งเปากันด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ